ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับสไตล์ธนากรแล้วนะครับเนาะ เมื่อวานบ่เข้านะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาที่ทุ่งนานะครับ มื้อนี้ว่าจะมาสีข้าวนะครับ สีเกี่ยวนะครับ ไฮ่ที่เพิ่นลงบ่ได้นะครับ รถลงบ่ได้นะครับ อาจสิมืดๆ ได้นะครับเนาะ บ่แจ้งนะครับเนาะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผมนะครับผม ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ ฮานอยนะครับเนาะ ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีมันมืดนะครับเนาะ สร้างมาเถาะ ครับ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับเนาะ สวัสดี 12 ท่านครับ เมื่อวานบ่เข้านะครับเนาะ ก็เสียใจนำอยู่ครับ เมื่อวานบ่เข้า วันนี้น่าจะเข้านะครับเนาะ สวัสดีครับ คุณปากาวัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนะครับ มื้อนี้นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ มืดๆ นะครับเนาะ มืดๆ แน่ สวัสดีครับ 18 ท่านนะครับเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับเนาะ สไตล์ธนากรนะครับเนาะ วันนี้จะบอกเลยนะครับ 19 ท่านเลยนะครับ วันนี้มี 13 นะครับ นะครับ สวัสดีครับ คุณสายไหม สวัสดีเช่นกันนะครับผม สวัสดีเช่นกันนะครับผม นะครับ มี 13 นะครับ 12 นะครับ 32 นะครับ 43 นะครับ 42 นะครับ แล้วก็ 41 นะครับ นี่ครับคือฮานอยของวันนี้นะครับ วันที่ 4 นะครับ สวัสดีครับ 20 ท่านนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้แก้ตัวค่ะ ครับผม สวัสดีครับ คุณวัชรพรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันนะครับผม นะครับ วันนี้มาแก้ตัวนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะมีผิดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นี่เพิ่งจะผิดอีกแล้วครับเนาะ ผิดเมื่อวานวันเดียวนะครับเนาะ คุณมัด สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณมัด สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใต้ร่มไม้ จะมืดๆ หน่อยนะครับ มืดๆ มืดหน่อย คุณเจพร สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเจพร สวัสดีเช่นกันนะครับผม สวัสดีเช่นกันนะครับผม นะครับ นะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็มีฮานอย เมื่อวานพลาดไปหน่อย วันนี้เอาใหม่นะครับเนาะ เมื่อวันก่อนสองนอยนะครับ เมื่อวานไม่เข้าครับ เฉียดเฉียดเฉียดนิดเดียวนะครับเนาะ วันนี้เรามาเริ่มต้นใหม่นะครับ สวัสดีคุณนิออน สวัสดีจ้าแอด ไม่เป็นไรจ้า สู้ๆ จ้า ครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันนะครับ คุณนิออนครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ มี 13 นะครับ 12 นะครับ 32 นะครับ 43นะครับ42แล้วก็41นะครับ นี่แหละครับคือหวยฮานอยวันที่4นะครับผม นะครับ คือวันที่4นะครับสวัสดีครับคุณพรหมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันนะครับผมนะครับ เนาะวันนี้อยู่ นั่งอยู่ชิวๆนะครับสวัสดีครับคุณ VIP สวัสดีจ้าเข้ามามีหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะครับผมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมนะครับ ก็ มันก็จะมีบ้างนะครับอาทิตย์หนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับถือว่าคนนี้ให้สุดยอดนะครับสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะแอดสวัสดีครับคุณจันยาสวัสดีครับสวัสดีเหมือนกันนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งนาครับ ที่เหลือข้าวจะมาสีนะครับเพราะว่า เหลืออยู่ไร่หนึ่งมัน ลงรถเกี่ยวลงไม่ได้นะครับ มันเป็นน้ำนะครับ ก็เลยได้จ้างเขาเกี่ยวมือแล้วก็เอากู้ขึ้นมาเสร็จแล้วจะสีวันนี้นะครับนะสวัสดีครับ51ท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณพงษ์ภักดีเมื่อวานเจ็บหนักครับ แก้มือครับใช่ครับต้องแก้มือนะครับเนาะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับที่จะหลุดเนาะ นะครับเพราะว่าให้มาถูกตลอดนะครับให้มาถูกเข้าตลอด แล้วมันจะมีสักวันหนึ่งอ่ะคงจะมีวันไม่รู้ว่าวันไหนจะหลุดเนาะครับเนาะ คือวันนี้แก้มือใหม่ได้เลยครับนะครับหลุดครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าอีกยาวเลยนะครับเนาะ นะครับจะมี13นะครับ12นะครับ32นะครับ43นะครับ42 41นะครับผม นะก็วันนี้ คุณจะแก้มือสำเร็จนะครับวันนี้นะครับ ครับผมครับ นั่นแหละครับถูกต้องครับผม นั่นแหละถูกต้องครับ นะครับเดี๋ยวคุณมัด1 1 3 1 2 3 2 4 3 4 2 4 1ถูกครับถูกครับ ขอบคุณครับแอดครับคุณจันยานะครับผมคุณจันยานะครับ ว่าจะไป ตอนเย็นนะครับ แฟนคลับที่ฝาก ค่าขนมให้น้องเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะครับน้องเลิกเรียนพอดีผมก็สีข้าวเสร็จพอดี อยู่นิดเดียวครับอยู่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ วันนี้ไม่มีเวลาไปนะครับเมื่อวานก็กลับค่ำ นะครับผม คุณวสินีแสงสวย นะครับสวัสดีครับสู้ใหม่ครับครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับคุณวสินีนะครับผม คุณน็อตก็ นี่แหละครับถูกต้องครับ ลุงอ๋อย แคมหนูหน่อยนะครับหนูชอบสีสายสีลุงองอ๋อยให้พลังหัวใจมา4ดวงนะครับขอบคุณมากครับลุงอ๋อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกันนะครับผมลุงอ๋อยนะครับ คุณวสินีก็สวัสดีเหมือนกันนะครับผมคุณวสินีนะครับคุณวสินีนะครับ ก็วันนี้ เราต้อง เด็ดนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานพลาดไปครั้งหนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งจะเห็นพลาดอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับเนาะ เพราะว่าหวยมันเป็นหวยรายวันนะครับเนาะ เข้าบ้างผิดบ้างก็ธรรมดานะครับไม่รู้ว่า จะผิดตอนไหนวันไหนนะครับเนาะ วันนี้เอาใหม่นะครับ วันนี้ ภาวนาให้ออกทั้งสองหน่อยนะครับเนาะให้ออกทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะเพื่อแฟนคลับชดเชยนะครับชดเชยเมื่อวานนี้นะครับขอให้ออกจริงๆนะครับ ก็วันนี้น่าจะ โดนเหมือนกันเขาก็บอกว่าขอโทษนะเขาบอกว่าเมื่อวาน ไม่เข้า ไม่เป็นไรมันเป็นหวยรายวันงั้นเพราะว่ามันจะมีบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดาเดี๋ยวนะครับเนาะ ยังไงเราก็คอยดูแลกันไปนะครับ คุณ แก้ตัว ครับผมคุณสายไหมต้องแก้ตัวนะครับวันนี้แก้ตัวคุณมาศคุณเข็มพรคุณนิออนคุณพรหมา อาชาตินะครับคุณ VIP เจ้าเข้ามีครับคุณจารุวรรณสวัสดีครับคุณจารุวรรณสวัสดีเหมือนกันนะครับผมคุณจารุวรรณนะครับผม นะครับ วันนี้มาบรรยากาศแบบชิวๆนะครับกลางทุ่งนาครับวันนี้คงจะเข้าเนาะครับผมวันนี้ ไม่แน่ครับเพราะว่า เขาเคยผิดวันหนึ่งแล้วก็ยาวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะผิดวันไหนอีกไม่รู้นะแต่เขาจะให้มาถูกตลอดนะครับเนาะเขาให้มาถูกทุกวันเลยนะครับเนาะมันจะมีผิดบ้างเข้าบ้างก็ธรรมดาหวยรายวันนะครับเนาะ ก็ ดีเลขที่หวยที่ตาจกรให้ไม่เยอะนะครับเนาะให้เล่นแบบสบายๆนะครับ แบบ เล่นหวังผลคือกำไรนะครับเนาะ ธรรมดา คุณแม่บิลล่าแม่มิลล่าก็สวัสดีจ้าแอดสวัสดีครับแม่มิลล่าสวัสดีเช่นกันนะครับผม มูนาโกะทีวีสวัสดีครับแอดแล้วก็ให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงขอบคุณมากครับสวัสดีด้วยนะครับคุณมูนาโกะนะครับ แม่เบลล่าสวัสดีทุกคนจ้าท่านแม่เบลล่าก็ถ้าเว้นงวดเดียวจ้าครับผม แล้วก็คุณ พรวิไลสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมคุณพรวิไลสวัสดีครับแอด ไม่เป็นไร มีพรุ่งนี้เสมอนี่ขอบคุณครับนะครับมีพรุ่งนี้เสมอเหมือนกันนะครับเนาะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่ใต้ ต้นไม้นะครับเนาะ ผมเหมือนนิโกเลยอ่ะดำ นะครับ คุณบุญเสริมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบุญเสริมสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับมาแล้วมาแล้วคุณบุญเสริมมาแล้วครับนะครับขอบคุณมากนะครับ อาจจะมีนะครับเดี๋ยวคนที่เข้ามาหลังเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีนะครับ คุณน็อตได้เขียนไว้นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับนี่นะมี13นะครับ12นะครับ แล้วก็32นะครับ แล้วก็43นะครับ42นะครับ แล้วก็41นะครับนี่คือฮานอยวันนี้วันที่4นะครับผมนะครับ วันนี้คงจะเฮงๆมันหมานนะครับด้วยกันนะครับผม นะครับเพราะว่าผิดวันเมื่อวานเนี่ยผิดแล้วต่อไปคงจะ ไม่เคยเห็นแต่ผิดซ้ำอีกนะครับมีแต่ได้ตลอดนะครับเนาะ นะครับก็คือ หวยเมื่อวานนี้ เฉียดแต้มเดียวเฉียดแต้มเดียวตลอดครับแต้มใกล้ๆนะครับไม่ใช่แต้มไกลนะครับ เนาะแต้มใกล้ๆนะครับวันนี้ สงสัยจะโดนโป๊ะเคเลยนะครับผม คุณอรุณรักษ์พันสำโรง สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมคุณอรุณรัตน์นะครับผม อรุณรักษ์นะครับสวัสดีครับพี่ธนากรติดตามตลอดเลยค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับผมที่ไม่ลืมกันนะครับที่ไม่ลืมสไตล์ธนากรนะครับเนาะ เรามีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับเนาะมีสิ่งดีๆก็ หาแนวทางมาให้ มาแบ่งปันพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่ในช่องนะครับเนาะ มาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ต้อง ได้ทุกคนค่ะเฮงๆครับผมว่าวันนี้คงจะได้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆนะครับเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับ เจ้าของหวยด้วยนะครับ วันนี้ต้องได้ทุกคนค่ะเฮงๆคุณประภาวดีเพชรรัตน์ สวัสดีครับคุณประภาวดีสวัสดีครับคุณธนากรสวัสดีเช่นกันนะครับผมนะครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมคุณประภาวดีนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้อาจจะเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะครับเนาะ ก็ขอให้ภาวนาเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าสไตล์ธนากรก็ ให้ทุกวันนะครับให้ทุกวันคือเป็นหวยรายวันนะครับเป็นหวยรายวันคือฮานอยนะครับ ให้ฮานอยทุกวันจะมีบ้างผิดบ้างนะครับส่วนน้อยจะผิดนะครับเนาะส่วนมากจะถูกนะครับเนาะนี่ครับคือ สไตล์ธนากรนะครับเนาะคือหาสิ่งดีๆมาให้นะครับน้อยพิเศษหรือน้อยปกติคะ ส่วนมากมันจะออกพิเศษเยอะกว่า ปกตินี่ก็ออกนะครับอย่าลืมนะครับเล่นทั้งสองนอยเลยก็ได้นะครับ นะครับ เล่นทั้งสองนอยไว้เลยนะครับคุณ ซิลินต้านะครับ คุณแอนนะครับ วันนี้เลขอะไรคะบอกยังค่ะ เดี๋ยวผมจะบอกทีนะคุณสุรชัยตุ้มหอมสวัสดีครับพี่ธนากรผมฝันว่าพี่ธนากรซื้อ ลอตเตอรี่20แล้วพี่เอาให้ผมดูครับ เหรอฝันเกี่ยวกับแอดใช่ไหมครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยฝันว่า สวัสดี พี่ธนากรผมฝัน ว่าพี่ธนากรซื้อลอตเตอรี่20แล้ว พี่เอาให้ผมดูเหรอครับอ๋อฝันเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็ ผมเอาลอตเตอรี่นี่ให้ดูใช่ไหมครับ20ใช่ไหม20อันนี้ไม่รู้จะใหญ่หรือ ฮานอยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองเสี่ยงดูนะครับเนาะคุณ สุรชัยนะครับ ขอให้รวยกัน ทุกคนค่ะนะครับจากวิไลพรนะครับเดี๋ยวผมจะบอก คุณประภาวดีนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับก็มีนะครับ13นะครับ12นะครับ32นะครับ43นะครับ42นะครับ แล้วก็41นะครับนี่ครับคือฮานอยวันนี้วันที่4 ธันวาคม 63นะครับเนาะให้เล่น นั่นเลยนะครับให้เล่นเลยนะครับผม นะครับเนี่ยสำหรับเลขฝันเนี่ยโอเคเลยครับเนี่ยนะครับ คุณสุรชัยนะครับ คุณสุรชัยนะครับ ก็เล่นเลยนะครับเล่นหวยใหญ่ด้วยนะครับคุณสุรชัยเอาเล่นหวยใหญ่ด้วยเผื่อแอดให้โชคนะครับ ให้โชคทุกท่านนะครับคือ ฝันเห็นแอดว่าให้ลอตเตอรี่นะครับให้ดูลอตเตอรี่นะครับ20ก็ลองซื้อเสียงไว้นะครับผม ซื้อลุ้นๆไว้นะครับ ก็ แอดก็ไม่มีอะไรนะครับคือมาบอกหวยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะลงนะครับผมจะ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับมี13นะครับ12นะครับ32นะครับ43นะครับ42นะครับ แล้วก็41นะครับนี่ครับอย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ จงประสบ ชัยทุกเรื่องนะครับ ในวันนี้ขอให้ มีโชคดีมีชัยนะครับเนาะขอให้แฟนคลับทุกท่านก็ เย็นนี้ขอให้ถูกเงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านเลยนะครับสำหรับสไตล์ธนากรก็ ขอคำว่า สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ